ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อาเมิ่งนายเป็นของฉัน ใครก็ได้เข้ามาทีจ่ายหวินเชิงตะโกนออกไปนอกประตู แต่ไม่มีใครเข้ามา ฉันขออนุญาตปูจ่ายแล้วตอนนี้พวกเขาฟังฉันไม่ใช่นาย เจียนอี้หลิงจดจ่ออยู่กับมือของตัวเอง อี้หลิงอย่าท่าแบบนี้ เสียงของใจหวินเชิงทุ้มต่ำและฟังดูทรมาน ใจหวินเชิงหลับตาลงพยายามเมินเฉยต่อเจียนอี้หลิงและพยายามไม่สนใจมือของเธอสีหน้าของเขาเริ่มอ่อนลงและเขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นความเจ็บปวดหรืออะไรบางอย่าง อาเชิงนายเป็นของฉัน เจียนอี้หลิงกล่าว เสียงที่นุ่มนวลและอ่อนโยนพูดด้วยคำพูดที่หนักแน่นอย่างหาที่เปรียบมิได้หลังจากนั้นไม่นาน ลมหายใจจ่ายหวินเชิงก็ติดเครื่องเครื่องมือแสดงอัตราการเต้นหัวใจแสดงให้เห็นว่าหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นแต่เจียนอีหลิงดูเหมือนจะไม่กังวลเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจที่เต้นเร็วของเขาเลย ยูซีเข้ามาอีกครั้งเพื่อนำอาหารมาให้จ่ายหวินเชิงและเจียนอีหลิงและก็เห็นว่าเจียนอีหลิงกำลังล้างมืออยู่ ใจหวินเชิงที่นั่งบนรถเข็นอยู่ตรงหน้าต่างหน้าแดงมากในที่สุดก็มีสีเลือดขึ้นมาบ้าง เทพหลิงเธอก็กินด้วยนะยูซีพูดกับเจียนอีหลิง อือ เจียนอีหลิงพยักหน้า เธอบอกให้คนเอาเสื้อผ้าของเขามาใหม่ด้วยนะไม่ใช่เสื้อสูทแบบนี้แค่แบบที่ใส่อยู่บ้านเอาที่ใส่และถอดออกได้ง่ายๆหน่อยนะ โอเค ยูซีรับปาก มีอะไรที่ต้องการอีกไหม เธอบอกให้อันหยางส่งคนไปรับพี่รองของฉันหน่อยเขาน่ายาที่ฉันต้องการมาให้ฉันน่า เจียนอี้หลิงกล่าว เจียนหยุนโม่และคนอื่นๆบินมาจากเกาะลั่วไห่เซินและต้องเปลี่ยนเครื่องบินอีกรอบพวกเขา จึงมาไม่ทันจ่ายหวินเชิง โอเค ยูซีกลายเป็นพี่เลี้ยงของเจียนอีหลิงและจ่ายหวินเชิงอีกครั้งแต่เขาก็เต็มใจและหวังว่าทั้ง สองคนจะหายดีเร็วๆนี้แม้ว่าเขาจะเป็นพี่เลี้ยงให้สองคนนี้ก็คุ้มค่าสำหรับเขามาก ยูซีที่กำลังจะหันหลังกลับและได้ยินจ่ายหวินเชิงพูดว่าเอาอาหารมาเขาอยากกิน ยูซีได้ยินคำพูดนี้ก็ตกใจเล็กน้อยแล้วพูดด้วยความดีใจว่าได้ได้ฉันจะเอามาให้เดี๋ยวนี้เลยใจหวินเชิงเต็มใจขออาหารด้วยตัวเองดีจังเลย แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเทพหลิงใช้วิธีใดตราบใดที่นายท่านเชิงเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นสิ่งที่ดี ใจหวินเชิงหันกลับไปมองเจียนอีหลิงสายตาจับจ้องไปที่มือบอบบางของเธอและใบหน้าของเขาก็แดงระเรื่ออีกครั้ง เขาอยากให้เจียนอีหลิงหยุดทำสิ่งนั้นเขาจึงจะต้องกินฟื้นฟูร่างกายและเรียกคืนความแข็งแรงตัวเองให้ได้ อยู่ซะรีบหน้าอาหารใหม่มาให้เป็นโจ๊กและผักแสนอร่อย เจียนอี้หลิงกำลังจะป้อนอาหารให้ใจหวินเชิงแต่ใจหวินเชิงพูดว่าให้อยู่สีท่า นายเป็นคนของฉันและฉันไม่ต้องการให้คนอื่นมาดูแลนาย เจียนอีหลิงพูดด้วยสีหน้า เคร่งขรึมและพูดอย่างมั่นใจว่าใจหวินเชิงจะไม่สามารถโต้แย้งได้ เธอเองก็เจ็บเหมือนกัน ฉันมีแค่รอยขีดข่วนบนผิวและกระดูกต้นขาร้าวซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้มือของฉัน เจียนอี้หลิงมีเหตุผลแต่ส่วนใหญ่ไม่สามารถอธิบายได้ อ้าปากแล้วกินได้แล้ว เจียนอี้หลิงกล่าวว่า ใจหวินเชิงได้แต่อ้าปากและกินอาหารที่เจียนอี้หลิงป้อน กินไปไม่กี่คำใจหวินเชิงก็ไม่อยากกินอีก ฉันกินไม่ลงแล้ว การทานอาหารน้อยลงในระยะยาวทำให้ใจหวินเชิงไม่สามารถทานได้มากในครั้งเดียว เจียนอี้หลิงหยุดป้อนแล้วเอาโจ๊กเข้าปากของตัวเอง เมื่อใจหวินเชิงคิดว่าเธอกำลังจะกินโจ๊กที่เหลือจากเขาแต่ทันใดนั้นเธอก็เข้ามาจูบเขาและส่งโจ๊กเข้าไปในปากเขา ยูซียังอยู่ในห้องพอเห็นฉากนี้ก็รีบหันหลังให้ทันที ใบหน้าของเขาแดงก่ำเขาอดคิดไม่ได้ว่าไม่ได้เจอกันมาสองปีแล้วเทพหลิงเก่งขึ้นมาก ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง นายท่านเชิงฉันขอโทษ ใจหวินเชิงที่กินโจ๊กได้เพียงครึ่งชามแต่สุดท้ายเขาก็กินจนหมดชามและกินผักเกือบหมด เจียนอี้หลิงยังได้ป้อนวิตามินทางปากให้กับใจหวินเซิงอีกด้วยซึ่งเป็นวิตามินที่ยูซีนำมาให้พร้อมกับอาหาร จากนั้นเจียนอี้หลิงก็ให้ยูซีนำน้ำร้อนมาเพื่อเช็ดตัวและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับใจหวินเชิงไม่ต้องใจหวินเชิงปฏิเสธ เขาไม่อยากให้เจียนอี้หลิงใกล้ชิดกับตัวเองอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่อยากให้เธอเห็นร่างที่ผอมแห้งและน่าเกลียดของตัวเองในตอนนี้ พี่ยูซีไปเอาของมาเจียนอีหลิงไม่ฟังเขาและให้ยูซีเอาสิ่งที่เธอต้องการให้เธอ ห้ามอไปจ่ายหวินเชิงสั่ง พวกนายยูซีฟังเจียนอีหลิงไม่ได้และฟังจ่ายหวินเชิงไม่ได้เหมือนกันเขาอยู่ในภาวะที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก พี่ยูซีไปเจียนอีหลิงย้ำอีกครั้ง ยูซีสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดกับจ่ายหวินเชิงว่านายท่านเชิงขอโทษนะหลังจากที่หาย ดีแล้วค่อยมาตีฉันนะวันนี้ฉันต้องฟังเทพหลัง เขาไม่ได้ทำเพราะคำว่าพี่ยูซีคำนี้เขาหวังว่านายท่านเชิงจะฟื้นตัวได้แค่นั้นเอง สำหรับยูซีการเสียสละไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลย ยูซีหันไปช่วยเจียนอีหลิง แม้แต่คนสุดท้ายที่เชื่อฟังคำสั่งของใจหวินเชิงก็เลือกเจียนอีหลิงตอนนี้ใจหวินเชิงโดดเดี่ยวและไร้ความช่วยเหลืออย่างสมบูรณ์ ถ้าเขาไม่รีบรักษาร่างกายของตัวเองเขาคงทำได้เพียงแค่อยู่ในความเมตตาของเจียนอีหลิงและไม่สามารถหาอะไรได้เลย ยูซียังคงคิดอยู่ในตอนที่เขากำลังเดินออกจากห้องไป สองปีมานี้เทพหลิงไม่เพียงเติบโตแต่อายุแต่ยังมีความกล้าหาญอีกด้วย เมื่อเดินมาถึงประตูก็พบกับจินจินที่กลับมาพอดี น้องจินฉันยังไม่ได้บอกขอบคุณเธอเลย ยูซีรีบกล่าวขอบคุณ ไม่เพียงแต่ช่วยเทพหลิงของเราแต่ยังให้ที่พักกับเราอีกด้วย เพราะไม่อยากให้ร่างกายของใจหวินเชิงได้รับความกระทบกระเทือนอีกเมื่อพวกเขามาถึงพวกเขาก็เลือกบ้านของจินจินที่อยู่ใกล้ๆแทนที่จะไปหาบ้านในเมือง บังกะโลเล็กๆของจินจินแม้ว่าจะเรียบง่ายแต่ก็ให้ความรู้สึกพิเศษที่แตกต่างออกไป ด้วยความยินดี จินจินไม่ได้ดูแลอะไรมากมายทั้งสองคนอยู่บนรถเข็นเธอแค่อำนวยความสะดวกกับคนป่วยทั้งสองคนเท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรผล สวนผักที่นี่เธอปลูกเองเหรอ มันยากไหม ไม่เลยฉันชอบมันมากฉันรู้สึกถึงความสำเร็จเมื่อได้ชมพืชผักที่ตัวเองปลูกเติบโตและออก จินจินและยูซีเริ่มพูดคุยกัน เมื่อพูดถึงการปลูกผักจินจินก็พูดอย่างมีความสุข แล้วก่อนหน้านี้เธอท่าอะไร ยูซีสงสัยมาก โปรแกรมเมอร์พัฒนาซอฟต์แวร์ จินจินตอบ จริงเหรอ ยูซีประหลาดใจและมองจินจินอีกครั้ง เธอเป็นโปรแกรมเมอร์หญิงงั้นเหรอ เขาคิดว่าโปรแกรมเมอร์หญิงเป็นคนที่พิเศษ เขาไม่คิดว่าสาวสวยที่อยู่ตรงหน้าเขาจะเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วย อือฉันเรียนเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยและหลังจากเรียนจบฉันก็เข้าบริษัทไอทีเพื่อเขียน Java Java หรือ Java Programming Language คือภาษาคอมพิวเตอร์สำหรับเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ หลังจากเรียนจบจินจินก็ทำธุรกิจสตาร์ทอัพต่อมาบริษัทก็ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ หลังจากที่จินจินถอนหุ้นออกก็คืนเงินทุนให้กับคนใจดีที่ให้ทุนเธอด้านการศึกษาที่ผ่านมาและหลังจากนั้นเธอจึงมาที่ชนบทและปลูกผักของตัวเอง ธุรกิจสตาร์ทอัพคือธุรกิจสร้างใหม่ที่ เป็นการเปิดบริษัทขึ้นมาใหม่ในการรองรับธุรกิจต่างๆ เธอนี่สุดยอดจริงๆ ยูซีชื่นชมหญิงสาวที่มีความคิดของตัวเองตรงหน้าเขา ฉันและคนอื่นๆอาศัยอยู่ในรถอาวิถัดจากบ้านของเธอไปถ้าเธออยากให้ช่วยอะไรก็บอกพวกเราได้เลยนะ บ้านของจินจินมีพื้นที่จำกัดมีห้องว่างเพียงห้องเดียวสำหรับใจวินเชิงและเจียนอีหลิงเท่านั้นผู้ติดตามที่มาพร้อมกับพวกเขาสามารถอาศัยอยู่ในรถอาวีของอันหยางได้เท่านั้นอือ ดีจัง จินจินประทับใจเพื่อนของเจียนอีหลิงเป็นอย่างดีคนเหล่านี้มาจากภูมิหลังที่ดีมากแต่ก็สุภาพมากพูดน้อยและมีท่าทางที่สง่างาม ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ฉันพบวิธีที่จะช่วยเขาแล้ว ยูซีได้นำน้ำร้อนผ้าเช็ดตัวที่สะอาดและเสื้อผ้าชุดใหม่ไว้สำหรับเปลี่ยนมาให้กับเจียนอีหลิงยูซีนายมาทำ ใจหวินเชิงสั่งยูซีด้วยน้ำเสียงเย็นชา นายท่านเชิงขอโทษนะหยูซีวางของลงอย่างรวดเร็วและรีบออกจากห้องราวกับกำลังหลบ หยูซีไม่ใช่แค่วิ่งออกไปเร็วเท่านั้นแต่เขายังปิดประตูให้เจียนอีหลิงด้วย ใจหวินเชิงมองเจียนอีหลิงที่กำลังถือผ้าขนหนูอยู่และหลับตาลงอย่างเจ็บปวด ราวกับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเป็นสิ่งที่น่าอับอายอย่างหาที่เปรียบมิได้สำหรับเขา หากเป็นร่างกายก่อนหน้านี้ของเขาเขาคงไม่รังเกียจที่เธอจะเห็นแม้แต่น้อย แต่ตอนนี้ร่างกายเขาผอมแห้งและไม่น่ามอง เจียนอีหลิงเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและนุ่มนวลเธอกลัวว่าการเคลื่อนไหวของเธอจะทำให้เขาระมัดระวังประหนึ่งกำลังรักษาเครื่องลายครามอันล้ำค่า เมื่อผ้าขนหนูร้อนลูบที่หลังของเขาใจหวินเชิงก็สั่นเล็กน้อย เขาไม่เห็นว่าเจียนอีหลิงที่อยู่ด้านหลังที่กำลังเช็ดหลังของเขาอยู่กำลังร้องไห้ เจียนอีหลิงคิดว่าตัวเองจะไม่เสียหน้าตา แต่ตอนนี้เพียงแค่มองไปที่ร่างกายของเขาน้ำตาของเธอก็ไหลออกมา ปรากฏว่าเธอเป็นเด็กขี้ยาน้ำก่งอย่างที่พี่หยูหมินพูดไว้จริงๆเพียงแต่เธอไม่เคยเจอใครหรือสิ่งใดที่ทำให้เธอร้องไห้มาก่อน ในเวลากลางคืนเจียนหยุนโม่และหลี่จัวเจียก็มาถึง นอกจากนี้ยังมีเงินเหยียนที่พักรักษาตัวอยู่ในที่เดียวกับพวกเขาอีกด้วย สิ่งที่คาดไม่ถึงคือเวินเหยียนที่นั่งอยู่บนรถเข็นเมื่อสองปีก่อนสามารถเดินได้แล้วแม้ว่าจะต้องใช้ไม้ค้ำยันคอยช่วยเหลือและจ่ายหวินเชิงและเจียนอีหลิงต่างก็นั่งรัถเข็น บนเครื่องบินที่กำลังจะมาถึงเจียนหยุนโม่จัดระเบียบตัวเองเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ตัวเองอยู่ในสภาพที่น่าอายเมื่อพบกับเจียนอีหลิงแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ดูผอมลงกว่าเดิมเล็กน้อย เมื่อเห็นเจียนอีหลิงที่นิ่งสงบเจียนหยุนโม่ก็มองไปที่เธอก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นเธอจริงๆจากนั้นเขาก็กอดเธอไว้ในอ้อมแขนเขาเป็นเวลานาน พี่รองขอโทษ ไม่ต้องขอโทษหรอกพี่รองรู้ว่าสองปีมานี้เธอต้องเสียใจมากแน่ๆเธอต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อหาพวกเราให้เจอระหว่างที่พวกเรารอเธออยู่ เธอต้องอยากเจอพวกเราแน่ๆเจียนหยุนโม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจียนอีหลิงในช่วงสองปีที่ผ่านมาและทำไมเธอถึงหายไปถึงสองปีเต็มแต่เจียนหยุนโม่รู้ว่าเธอต้องเจอกับอะไรบางอย่างที่ขัดขวางไม่ให้เธอกลับมาแน่นอน พี่รอง แค่เธอสบายดีสำหรับพี่รองมันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่พระเจ้าท่านมอบให้เลยนะความสุขที่สูญเสียไปไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด พี่รองฉันต้องการความช่วยเหลือจากพี่เจียนอีหลิงไม่สนใจที่จะพูดคุยกับเจียนหยุนโม่อีกต่อไปฉันพบวิธีช่วยอาเชิงแล้วฉันต้องการความช่วยเหลือจากพี่ ตอนนี้สำหรับเจียนอีหลิงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าร่างกายของใจหวินเซิงอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นความสุขที่ได้พบกันใหม่หรือช่องว่างสองปีที่ไม่ได้พบกัน ก็ไม่สำคัญเท่ากับการช่วยชีวิตของใจหวินเชิง เมื่อเธอกลับมาเขาก็มีความกล้าหาญที่จะมีชีวิตอยู่ เจียนหยุนโม่กล่าว อือแต่หัวใจของเขาหยุดเต้นกระทันหันยังอยู่เนื่องจากอารมณ์ด้านลบ เธอพบปัญหาที่หัวใจของเขาแล้วงั้นเหรอ อือหัวใจของเขาผิดปกติเรามักจะคิดว่ามันเป็นที่โครงสร้างที่ทำให้เขาไม่สามารถทนต่อการเต้นของหัวใจและอารมณ์ของเขาได้ แต่จริงๆแล้วตราบใดที่เขาไม่แสดงอารมณ์ด้านลบหรือ แม้ว่าเขาจะวิ่งและต่อสู้แม้ว่าหัวใจของเขาจะเต้นเร็วขึ้นแต่ก็สามารถเต้นได้ตามปกติโดยไม่เป็นอันตรายดังนั้นจึงแตกต่างจากหัวใจปกติที่ไม่สามารถทนต่อการเต้นของหัวใจที่เต้นเร็วกว่าเดิม แต่อย่างไรก็ตามมีบางอย่างที่หัวใจของเขาไม่สามารถทนได้ แล้วเธอเจออะไร ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ น้องสาวยังมีชีวิตอยู่สำคัญกว่าสิ่งใด อารมณ์เชิงลบเมื่อคนมีอารมณ์เชิงลบปัจจัยทางอารมณ์ที่สร้างขึ้นโดยต่อมไร้ท่อที่ยังไม่ได้ ถูกค้นพบจะเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตและหัวใจเขาไม่สามารถทนต่อปัจจัยนี้ได้ สิ่งนี้ยังอธิบายได้ว่าทำไมหัวใจของเขาถึงหยุดกระทันหันเมื่อรู้ว่าเจียนอีหลิงประสบอุบัติเหตุ ก่อนหน้านี้ตระกูลจ่ายไม่รู้ว่าหัวใจของเขาเป็นอะไร ดังนั้นตามการรักษาโรคหัวใจทั่วไปจะเชื่อว่าการกระตุ้นใดๆอาจทำให้เขาเกิดอาการหัวใจวายได้ เธอแยกปัจจัยนี้ออกงั้นเหรอ เจียนหยุนโม่ถาม ฉันพบตัวอย่างการทดลอง สองร้อย ตัวอย่างและพบปัจจัยทางอารมณ์ที่มีอยู่ในระบบต่อมไร้ท่อ ในตอนที่เจียนอีหลิงอยู่ในโลกนั้นนอกจากจะหาทางกลับแล้วเธอยังยืมเทคโนโลยีทางการ แพทย์ขั้นสูงของที่นั่นเพื่อศึกษาปัญหาเกี่ยวกับหัวใจของใจหวินเชิงอีกด้วย เจียนอีหลิงไม่ได้หยุดพักแม้แต่วินาทีเดียวเธอไม่กล้าพักผ่อนเพราะเธอไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ขณะที่เธอหยุดพักผ่อน ถ้าเป็นแบบนี้ขอเพียงพัฒนายาที่ปรับสภาพปัจจัยทางอารมณ์ให้เป็นกลางได้ก็สามารถ รับรองได้ว่าหัวใจของเขาจะไม่ป่วย เจียนหยุนโม่เข้าใจถึงกุญแจสำคัญของปัญหาได้ทันทีอือ เจียนอีหลิงพยักหน้าฉันพัฒนามันขึ้นมาก่อนจะใช้งาน ฉันต้องทำการตรวจสอบร่างกายของเขาเพื่อให้แน่ใจว่าการอนุมานของฉันถูกต้อง ฉันเข้าใจแล้วฉันเอาคอมพิวเตอร์มาด้วยเดี๋ยวจะขอให้จัวเจียไปรับหลิวถึงมาด้วยก่อนหน้า นี้เขาเคยทำการวิเคราะห์หัวใจของใจหวินเชิงกับเธอมาก่อนครั้งนี้ให้เขาช่วยเธอน่าจะดีกว่า เจียนหยุนไม่ดำเนินการทันที พี่รองงั้นฉันไปดูแลอาเชิงนะ เดี๋ยวก่อน เจียนหยุนโม่หยุดเจียนอีหลิงที่เธอบาดเจ็บ เธอได้กินยาหรือยัง ฉันเอายามาให้ด้วย แม้ว่าเจียนหยุนโม่จะเดินทางมาจากลั่วไห่เซินอย่างเร่งรีบแต่เขาก็จำได้ว่าต้องนำทุกอย่างที่ ควรน่าติดตัวไปด้วย โดยเฉพาะยา เจียนหยุนโม่ดึงเจียนอีหลิงมาอยู่ข้างๆเพื่อให้ยาแก่เธอ ปลายนิ้วของเขาป้ายครีมและทาลงบนแผลเป็นที่อยู่บนใบหน้าของเจียนอีหลิงอย่าง ระมัดระวัง เมื่อเขากำลังจะทาครีมลงบนฝ่ามือของเจียนอีหลิงเจียนหยุนโม่ก็มองไปที่ฝ่ามือของเจียนอี หลิงแล้วหยุดมีรอยแผลเก่าๆและหนังด้านอยู่บนมือของเธอ นี่ไม่ใช่บาดแผลที่เกิดขึ้นในสองวันนี้แต่เป็นบาดแผลที่ผ่านมาระยะหนึ่งแล้ว เจียนอีหลิงรักมือของตัวเองมากที่สุดยกเว้นหนังด้านที่อยู่ในตำแหน่งถือมีดผ่าตัดส่วนอื่นนั้นบอบบางและเรียบเนียนไร้รอยแผลเป็น เธอยอมถูกตบหน้ามากกว่าโดนทำร้ายมือ มือของเจียนหยุนโม่ที่กำลังทาครีมให้เจียนอีหลิงสั่นเล็กน้อย แต่เขาไม่ได้ถามเจียนอีหลิงว่ามือของเธอเป็นแบบนี้ได้ยังไง เพราะเจียนหยุนโม่รู้ว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับเธอและเธอจะต้องพยายามอย่างหนักที่จะกลับมาหาพวกเขา มันต้องมีบางอย่างที่ทำให้เธอไม่สนใจมืออันเป็นที่รักของเธอ เจียนหยุนโม่ทาครีมที่มือของเจียนอีหลิงเบาๆรอยแผลเป็นทั้งเก่าและใหม่ก็ยังไม่ลดลง หลังจากทาเสร็จแล้วเจียนหยุนโม่ก็พูดเสียงอ่อนโยนว่าบนใบหน้าและแขนพี่ทาให้แล้ว ส่วนบาดแผลที่อื่นบนตัวเธอเดี๋ยวให้คุณจินทาให้นะ อือ เจียนอีหลิงดึงมือกลับไม่กล้าให้เจียนหยุนโม่มองมือของตัวเองอีก ฉันจะไปหาอาเชิง ถ้าเป็นเมื่อสองปีที่แล้วเจียนหยุนโม่อาจจะยังไม่พอใจอยู่บ้าง แต่ตอนนี้อารมณ์ของเขาเปลี่ยนไปแล้ว การที่น้องสาวของเขายังมีชีวิตอยู่มันสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กอดกันจนผล็อยหลับไป และพวกเขาก็ได้เห็นความรู้สึกของใจหวินเชิงที่มีต่อเจียนอีหลิง เขารักเจียนอีหลิงเหมือนชีวิตของตัวเอง คนคนนี้ที่เต็มใจปกป้องเสี่ยวหลิงมีเหตุผลอะไรที่เขาต้องมาขวางพวกเขา เสี่ยวหลิงของเขาเติบโตขึ้นและได้พบใครสักคนที่จะอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต ในที่สุดการรอคอยทั้งหมดนี้ช่างคุ้มค่าจริงๆ เมื่อเจียนอีหลิงกลับมาที่บ้านใจหวินเชิงก็นอนอยู่บนเตียงแล้ว ของทุกอย่างบนเตียงถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด วันนี้อันหยางพาคนมาทำงานที่บ้านของจินจินและเปลี่ยนทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้าเจียนอีหลิงเตรียมตัวจะเข้านอนเธอลุกจากรถเข็นด้วยความลำบากแล้วย้ายไปที่เตียง ใจหวินเชิงหลับตา แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้หลับ เมื่อได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวดวงตาเขาเปิดช่องว่างเล็กน้อยเพื่อมองดูการเคลื่อนไหวของเจียนอีหลิงได้เห็นท่าทางที่ยากลำบากของเธอและอาการบาดเจ็บเธอ เขาอยากจะช่วยเธอโดยสัญชาตญาณ แต่ในวินาทีถัดมาเขาก็นึกขึ้นได้ว่าสถานการณ์ของตัวเองในตอนนี้ยังสู้เจียนอีหลิงไม่ได้ตัวเขาเองยังต้องมีคนคอยดูแลแม้แต่จะประคองเธอก็ยังหาไม่ได้เลยด้วยซ้ำเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ใจหวินเชิงก็หลับตาลงอีกครั้งด้วยความเจ็บปวดและไม่มองเจียนอีหลิงอีกเลยยังไงเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ผ่านไปครู่หนึ่งเจียนอีหลิงก็ปีนอขึ้นไปบนเตียงอย่างราบรื่นและใจหวินเชิงรู้สึกว่าเธอกำลังขยับไปด้านข้างของตัวเขา ทันใดนั้นก็มีมือคู่หนึ่งโอบเอวอย่างใกล้ชิดและแนบร่างกายที่อ่อนนุ่มทั้งหมดเข้ากับเขาใจหวินเชิงขมวดคิ้วต่อต้านการสัมผัสแบบนี้ เขาไม่ต้องการให้ร่างกายที่น่าเกลียดของตนเองถูกเธอสัมผัสแบบนี้ ตอนนี้เขาดูเหมือนจะรังเกียจตัวเองด้วยซ้ำ เขาไม่อยากให้ตัวเองเข้าใกล้เธอแบบนี้เลย ดูเหมือนเขาจะไม่รู้สึกต่อต้านและคนรอบข้างก็ไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ห่างจากเขาเลยเธอกอดเขาไว้ลมหายใจของเขาเริ่มที่จะสม่ำเสมอขึ้น เธอหาห้องอื่นนอนเถอะในที่สุดใจหวินเชิงก็อดไม่ได้ที่จะพูด ทำไม เราไม่ใช่สามีภรรยากันและไม่ควรนอนบนเตียงเดียวกัน เราเคยอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันแล้วก็เคยนอนด้วยกันแบบนี้ มันไม่เหมือนกัน มันต่างกันตรงไหน เจียนอีหลิงเงยหน้าขึ้นมองจ่ายหวินเชิง ใจหวินเชิงเจ็บปวดจึงไม่ได้สบตากับเธอโดยตรง เขาหันหน้าและเหลือบริษัทไปมองอีกด้านหนึ่ง เจียนอีหลิงลูบหน้าอกของใจหวินเชิงเบาๆอาเชิงนายไม่ได้น่ารังเกียจ นายแค่ป่วยและเมื่อนายหายดีนายจะดูดีขึ้นอีกครั้งดูสิตอนนี้ฉันก็ดูไม่ได้เลยแต่ฉันก็สามารถหายดีและดูดีขึ้นได้ ไม่เหมือนกัน แน่นอนเขารู้ว่าอาการบาดเจ็บเธอจะหายและเธอก็สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่เขาต่างจากเธอด้วย เหมือนกันเจียนอี้หลิงพูดอย่างหนักแน่นอาเชิงฉันจะทำให้นายดีขึ้น เธอจะทำและแน่นอนเธอจะต้องทำได้ ด้วยคำพูดนั้นเจียนอีหลิงไม่เพียงไม่ปล่อยมือแต่ยังทำให้ตัวเองเข้ามาใกล้เขามากขึ้นอีกใกล้พอที่จะได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกันใกล้จนเธอได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นไม่นานนัก เขาก็ได้ยินเสียงหายใจสม่ำเสมอจากด้านข้างของตัวเขาเองเธอผล็อยหลับไปแล้ว ใจวินเชิงลืมตามองใบหน้าด้านข้างที่กำลังหลับๆของเธอผ่านแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาจากนอกหน้าต่าง เธอกลับมาแล้วกลับมาอยู่เคียงข้างเขามันช่างสดใสและดูมีชีวิตชีวาจริงๆ ใจหวินเชิงไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปตอนไหน เพราะร่างกายอ่อนแอเกินไปจึงทำให้หลับง่าย เมื่อเขาตื่นขึ้นมาท้องฟ้าก็สว่างแล้วและคนรอบข้างก็ไม่อยู่ในห้องนั้นอีกต่อไป เขาไม่รู้ว่าเธอตื่นขึ้นเมื่อไรร่างกายที่อ่อนแอเกินไปเขาทำให้เขาสูญเสียความระมัดระวังและข้อมูลเชิงลึกไปรออยู่ในห้องที่ว่างเปล่าไม่รู้ว่าจะรออะไร สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้